สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ 29 กันยายน 2024 นะครับผม วันนี้เป็นวัน ตัวเลขที่ดีมากเลยวันมงคลก็แล้วกันนะครับ วันนี้ก็คือลงท้ายด้วย 9 เดือน 9 นะครับ ก็วันที่ 29 เดือน 9 2024 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทั้งหมดเลยนะครับผม วันนี้วันดีนะครับผม ก็ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้แอดมินก็ขอฝากกำลังใจส่งให้ทุกท่านนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อนำเสนอ สิ่งที่ดีๆ ให้ท่านรับชมทุกๆวัน ได้อย่าง ตลอดไปนะครับผมก็ฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับ 2024 เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับผม ก็ คือรอบ เขาเรียกว่าอะไรรอบ quarter final ใช่ไหมครับ ก่อนที่จะไป semi-final แล้วก็รอบ final รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ โปรแกรมก็มีดังต่อไปนี้นะครับ คู่แรกนะครับของวันนี้นะครับ ตรงกับเวลา 19.30 นาฬิกานะครับ คู่แรกเลยนะครับ บราซิลจะพบกับโมร็อกโกเลยครับ สองคู่นี้ใครชนะจะเข้าไปพบกับยูเครน และเวเนซุเอลานะครับ ซึ่งจะเตะเป็นคู่ที่ 2 นะครับ คู่ที่ 2 นะครับ 4 ทุ่มตรงนะครับ ยูเครนจะพบกับเวเนซุเอลานะครับผม แหมก็ เอาตรงๆคือเต็งหนึ่งก็คือบราซิลนะหากไม่สะดุดลักสะดุดอะไรก็น่าจะผ่านได้ครับ ผ่านโมร็อกโกได้นะไปเจอกับ ไม่ยูเครนก็เวเนซุเอลาโอเวเนซุเอลาเนี่ยก็ขอชมเชยนะครับ จากทีมที่จะตกรอบแหลไม่ตกรอบแหลครับ รอบแบ่งกลุ่มมาเนี่ยชนะแค่นัดเดียวแล้วก็ เหนือ เป็นทีมที่ดีที่สุดใน 1 ใน 4 ที่เข้ามานะครับ เป็นทีมอันดับสุดท้ายอันดับที่ 4 เลยครับ ชนะ ปานามาอยู่ 1 ลูกนะครับ1 ลูกนะครับเข้ามาเป็นทีมที่ 4 ครับ แล้วก็ หักปากกาเซียนต่างๆ นานามาเข้ามาถึงรอบนี้รอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ นี่คือคู่แรกนะครับ นี่คือ 2 คู่แรกนะครับ หากบราซิลเข้าไป หากบราซิลและโมร็อกโกเนี่ยทีมไหนเข้าไปก็จะไปเจอกับยูเครนและเวเนซุเอลานะครับ ติดตามลุ้นเชียร์กันวันพรุ่งนี้นะครับ 19 นาฬิกานะครับผมคู่แรกนะครับปารากวัยนะครับ พบกับฝรั่งเศสนะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยชนะทีมชาติไทยมานะครับผม ทั้งคู่เนี่ยหากใครชนะนะครับ จะเข้าไปหักกับอาร์เจนตินาแล้วก็คาซัคสถานนะครับ ซึ่งอาร์เจนตินาเนี่ย ก็ถือแอดมินก็ถือว่าเป็นทีมเต็งทีมหนึ่งนะครับ แต่คาซัคสถานมาดีเหลือเกินครับมาดีมากตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วครับ ก็จะมาเจอกันกับอาร์เจนตินาดังนั้นปารากวัยและฝรั่งเศสใครชนะก็จะมาหักกันกับ อาร์เจนตินาและคาซัคสถานในรอบรองชนะเลิศต่อไปนะครับติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับผม สำหรับ รอบรองชนะเลิศเนี่ยก็จะแจ้งให้ทราบอีกต่อไปจะแจ้งให้ทราบในวันถัดไปนะครับหลังจาก วันนี้กับวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะเป็นวันที่ 3/10 วันที่2และวันที่3นะครับของเดือนตุลาคมนะครับ ที่จะมีการ เตะในรอบรองชนะเลิศเดี๋ยวเอารอบ8ทีมก่อนก็แล้วกันนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆนะครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ